น้อมสักการะแด่ดวงวิญญาณวีรชนนักรบไทยผู้กล้าหาญ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 เป็นวันทหารผ่านศึก ทหารทุกคนถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง ที่จะได้น้อมรำลึกถึงวีรกรรม ความกล้าหาญ และความเสียสละของวีรชน ทุกท่านที่ได้ประกอบคุณงามความดี และช่วยกันรักษาอธิปไตยของชาติ ให้ดำรงความเป็นไทยมาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยผู้ที่ได้มาชุมนุมอยู่ณเบื้องหน้าอนุสาวรีย์วีรไทยแห่งนี้ พร้อมใจกันนำเครื่องสักการะมาบวงสรวงแด่วิญญาณของวีรชนผู้กล้าหาญ ด้วยความสำนึกในบุญคุณของบรรดาท่านวีรชนผู้กล้าหาญอย่างจริงใจ ขออัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านวีรชนทั้งหลาย ได้โปรดสดับรับฟังคำสดุดีในเกียรติประวัติความกล้าหาญและความเสียสละอันน่ายกย่องสรรเสริญ ซึ่งพวกเราทุกคนที่มาร่วมชุมนุมกันณที่นี้จะได้นำเอาวีรกรรมอันสูงส่งของท่านวีรชน ไปถ่ายทอดให้ลูกหลาน และอนุชนรุ่นหลัง ได้ทราบและประพฤติปฏิบัติเจริญรอยตามสืบต่อไป อนุสาวรีย์วีรไทยณค่ายสุรนารีแห่งนี้ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2497 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวีรกรรมของทหารหาญในมณฑลฐานบกที่ 3 ในขณะนั้น ซึ่งขณะนั้นเป็นกำลังส่วนหนึ่งในกองทัพพายัพที่ได้ปฏิบัติการรบด้วยความกล้าหาญณสหรัฐไทยเดิมในมหาสงครามมหาเอเชียบุรพา มีกำลังบางส่วนได้เสียสละด้วยการพลีชีพพิทักษ์ชาติ ในปัจจุบันอนุสาวรีย์วีรไทยเป็นศูนย์รวมของจิตใจของบรรดาข้าราชการพลเรือนตำรวจทหาร และราษฎรอาสาสมัคร ในการรำลึกถึงพระคุณและความศรัทธาต่อวีรชนนักรบกล้าอีสานในทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเอเชียบุรพา สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม หรือการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ วีรชนเหล่านั้นทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องรักษาแผ่นดินไทยด้วยความกล้าหาญ เสียสละทั้งเลือดเนื้อและชีวิต ร่วมเป็นร่วมตายกันปฏิบัติภารกิจ เพื่อประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนเยี่ยงวีรชนในอดีต ท่านวีรชนทั้งหลาย นามของท่านได้ถูกจารึกอยู่ณอนุสาวรีย์วีรไทยแห่งนี้ เพราะท่านได้ประกอบวีรกรรมอย่างกล้าหาญ แสดงความเสียสละเยี่ยงบรรพชน ยอมพลีแม้เลือดเนื้อและชีวิต ต่อสู้กับอริราชศัตรู เพื่อดำรงไว้รักษาไว้ซึ่งเอกราช และอธิปไตยของชาติ ท่านได้ปฏิบัติตนสมกับที่ได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นคนไทย สืบเชื้อสายแห่งวีรชน อันตกทอดสืบกันมาแต่บรรพกาล ท่านวีรชนผู้กล้าหาญทั้งหลาย เราอนุชนรุ่นหลัง ทุกคนต่างสำนึกระลึกถึงความเสียสละของท่าน และตระหนักอยู่เสมอว่าไม่มีผู้ใดที่จะรักเราเท่ากับคนไทยด้วยกัน เราจะรักใคร่สามัคคีกัน ผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมกันปกป้องพิทักษ์ผืนแผ่นดินผืนนี้ ให้ทำรงไว้ความเป็นไทยอยู่ชั่วนิรันดร์ ด้วยมหิทธานุภาพแห่งการเสียสละชีวิต อุทิศเป็นชาติพลี ซึ่งเป็นกุศลราศีอันส่งคุณค่า เหนือกว่าการเสียสละอื่นใด ของท่านวีรชนทั้งหลาย จงได้อัญเชิญให้วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จงแจ่มใส ปราโมทย์สถิตสถาพร เสวยสุข ณทิพยวิมาน เป็นวีรชนผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของชาติไทย ที่เราทั้งหลายจะได้เคารพสักการะอยู่ชั่วนิรันดร์เทิน ขอเชิญผู้ร่วมพิธีทุกคนได้ยืนไว้อาลัย1 นาที